ผมพูดตรงๆนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าฟอร์เรนเล่นยากผิดปกติ เจอแต่ส้นตีน ไม่สองก็สาม ส้นตีนล้วนๆครับผม offlane ถ้าหยิบฟอร์เรนตัวอื่นไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ ส่วนมากหยิบฟอร์เรนมาจะโดนสองโดนสาม นี่เห็นฝั่งตรงข้ามยืนคนเดียวอ่ะไม่ จริงๆมันไม่ได้ยืนคนเดียวนะเว้ยในพุ่มมีเป็นร้อยแค่มึงมองไม่เห็น นะครับ เกมนี้เจอฉี่ด้วยแต่ก็ยังดีครับผมที่เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเขาหยิบฉี่มาชนกับฟอร์เรนนะครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบไปดูในเกม ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ROV เกมโคตรดี บั๊กไม่มี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใครที่เข้ามาดูผมยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกเหนื่อยๆนะครับ ทำคงทำคลิปไม่ได้พักเลยครับ ก็มี stream บ้างนะครับ บางเวลาหรืออาจจะมาทุกวันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ ยุ่งๆกับงานนิดนึงนะครับ ก็จะแวะมา stream บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำคลิปให้คนดูได้ดูเนี่ยแหละครับ เส้นเสียงจะอักเสบแหละ แต่เพื่อคนดูผมทำอยู่ละ และคนดูล่ะครับทำเพื่อผมได้หรือเปล่า แค่กดไลค์กดติดตามเนี่ยมันคงไม่ยากจนเกินไปนะครับ ผมพูดขนาดนี้แหละ first blood ตามสูตร solo rank โอ้
ศัตรูหายไปแล้ว
ช่วงนี้เล่นฟอร์เรนก็พยายามอย่า fight บ่อยนะครับ ต้นเกมต้องฟาร์มเรื่อยๆนะครับ รอของ หลายๆคนที่ชอบคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ผมเล่นฟอร์เรนไม่เป็นแบบพี่บ้างครับ เข้าไปแล้วตายเลย มึงไม่มีของไงน้อง มึงต้องรอของก่อนเนี่ย เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวพี่เล่นดูเป็นวิทยาทาน
ริมฝีปากของท่าน
หรือว่าเป็นแนวทางนะครับ ฟอร์เรนมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลย ใครที่ยื่น nerf ฟอร์เรนนี่ กูอยากตบมึงสักทีว่ะ มึงจะ nerf ทำไมวะฟอร์เรน ฝั่งตรงข้ามหยิบฟอร์เรนมึงหยิบตัวแก้เลย ตัวแก้โคตรง่าย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
แต่ผมไม่ชอบแอนเนตนะ เวลาเล่นฟอร์เรนเจอแอนเนตลูอี้อะไรพวกเนี้ย ตัวโคตรน่ารำคาญ แล้วผมเลเวลสี่ก่อน สี่ก่อนได้ปูดหรือเปล่า โอ้ กูไปแล้วนี่แหละครับผมสิ่งที่เราควรระวังในการเล่น offlane นะผมเพิ่งจะบอกไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแพ้เสียงในหัวว่ะเจอหน้ากูใส่เลยอะไม่สนด้วย เปิดหมดไม่สนลูกไผ่ครับ
ต้องการความ
แต่ดีที่มันไม่มาสี่ตัวมันมีแค่สอง
สอง
เมื่อกี้ถ้ากวนตีไม่โดนกูซวยแน่ ต้องต้องระวังครับผมเวลาป่าเขาขึ้นมาปั๊ม offlane นะเพราะส่วนใหญ่อะ offlane อะมันจะเป็นที่เป็นเลนในช่วงต้นเกมที่มันโดนปั๊มบ่อยที่สุดแล้วเพราะว่ามันยืนคนเดียว นะครับแล้วมันจะเป็นเลนที่ช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็ต้อง trade กันอยู่แล้วถูกป่ะ ถ้าฝั่งไหนขึ้นมาก่อนฝั่งนั้นก็มีโอกาสได้ kill เยอะนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่ามันจะเยอะกว่าประมาณนั้นเลยครับ และยิ่งฝั่งตรงข้ามเป็น mage แบบเป็น mage burst อ่ะเราต้องระวังนะครับเช่นวีล่ามวยอะไรพวกนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าเล่นฟอร์เรน มันบวกกันทำไมวะโอ้ อันนี้ผมไปช่วยเพื่อนเอามังกรนะครับจริงๆเพื่อนเลือกที่จะถอยได้นะไม่ไปสู้ทำไมวะ อันนี้ผมไม่ผิดนะครับ กูฟาร์มต่อ เล่นฟอร์เรนต้องมีของอย่ารีบร้อน
ท่านหญิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามมันสุดจัด มึงเจอกูแน่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมห้าวหลายตายซะไอ้เหี้ยมึงเป็น carry หรือมึงเป็นแท้งเนี่ยไฮยาเตะ มึงเข้ามาทำไมเนี่ยป้อมกูเนี่ยโหฮายาแม่งได้สี่ kill มันห้าวจัด ทีมเราไม่ไหวกับฮายาได้ไงวะแต่ว่าไฮยาเตะ late game มันก็เอาเรื่องนะครับ โตโร่ก็โตโร่เลยครับ มันซอยยับหมดอะแต่ว่าเกมนี้ฝั่งเรามี hard carry นะครับผมคือยอน เทพเจ้ายอนเพิ่ง buff มาด้วยนะครับแต่ว่าต้องรอให้ยอนเกิดนะอืมแม่งกว่ามันจะเกิดไอ้เหี้ย รอ skill รอ skill วัด <laughs> งงงงงงเอ้ย มาดิวะ ฆ่ากูเถอะเหี้ยถ้าจะมาขนาดนี้ โอ้ มันกล้าเปิดกูได้ไงวะโอ้ยโอ้โหคีบบัง บารมีคีบว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้กูลามันไม่ลดเลยว่ะโอ้ นี่แหละครับเราต้องระวังนะครับโอ้ โอ้โห มึงถอยทำไมเนี่ย ไม่ใจเลยว่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่หลามไอ้สัตว์ มันหลายทีแล้ว ดีนะที่ผมไหวตัวทันนะครับ มันมันยื้อได้นะเว้ยแบบเล่นถ้าฉี่มันเปิดเราก่อนนะโอกาสที่เราโดนปิดสกอร์ก็สูงเหมือนกันนะครับพยายามเปิดมันก่อนถ้าถ้าจะเล่นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยยืนคนเดียวอะดิพอผมเข้าฝั่งตรงข้ามมาสองมาสามนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เราควรระวังใน offlane นะครับ แม่งเตือนคนอื่นได้นะเว้ยแต่ว่า แม่งเล่นฟอร์เรนมันต้องแบบ มันต้องใจใจหน่อยอะครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากา
ต้องมีความดุดัน เราต้องดุดันให้มันถูกที่ถูกเวลานะครับ ไม่ใช่ดุดันแบบมั่วซั่ว อืม โดนกูแน่ โอ้โห อืม เออ สักทีเถอะไอ้เหี้ยหมั่นไส้แม่งไม่ตายสักที มึงเป็นแท้งหรือไงวะ ตอนนี้เกมอยู่ที่หกนาทีครึ่งนะครับผมสกอร์รวมที่เจ็ดต่อแปดนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ได้คิวกันค่อนข้างน้อยนะหกนาที
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะเป็นร้อยดาวเก่าวะ
ยังไม่พร้อม
โอ้ กูไม่ไหวกับฮายาว่ะตอนนี้ แต่ถ้ามีพวกกูไหวแน่ อะไรเพื่อนกูพร้อมเปิด แล้วเปิดแบบทีเผลอ โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะแม่งฟื้นคืนชีพ โอ้แล้วทีมกูตายหมด โอ้ชุบเดียวพลิกเกม ไอ้สัตว์เหมือนจะได้เปรียบนะเมื่อกี้ โอ้แล้วเมื่อกี้เลือดผมไหลเป็นน้ำโอ้ตายแล้ว สวยแล้วว่ะ โอ้ตอนนี้ป้อมแรกฝั่งเราหายไปหมดแล้วว่ะ ต้องพลิกเกมต้องพลิกเกม ได้เวลาฟอร์เรนแจ้งเกิด
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
หายาเพื่อนหายาเพื่อนอู้หายาโคตรแรงเลยเฮีย อืมเอาหายาได้ฝั่งตรงข้ามมันก็มีอะไรละนะครับ ดูดิผมโดนแบบ skill โคตรแรงเฮียฟอร์เรนมึงบางไปปะวะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่แหละครับ ของตาม โดนทีสองทีเลือดหายเป็นข้อนะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ยังไม่ได้ลำอ่ะ อืม เลือดกูไหลเป็นน้ำ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ตอนนี้สกอร์ก็ไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
หนึ่งสามสอง
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ต้องเดินเล่นตามโตโร่ไปถ้าจะเล่น อืมสวยแล้วกูได้บูได้ไงวะ <laughs> อะไรขวางหน้ากูลำหมดอ่ะตอนเนี้ย มาเพื่อนก็ไม่สนละ ต้องให้ยอนเกิดอ่ะเกมเนี้ย ถ้ายอนเกิดไหวชิว อันติเข้าหัว สวย โอ้หลามหลามหลาม อืมตัวพี่เกมเหรอวะ สวยยอน เฮ้ยแต่ว่าฮายามันดันกลาง จะทันปะวะ
ถูกโจมตี
ไกอาแล้วกันนะครับผมไอเทมพลิกเกม บอกเลยว่าผมออกไกอามานี่พลิกเกมได้เลยนะ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ ไอเทมโคตรโหด แต่ว่าถ้าเจอฝั่งตรงข้าม damage เวทมันเยอะก็ควรออกเป็นทอยนะครับ จะกันได้ดีกว่าถ้าเป็นพวก damage เวท สวย เมื่อกี้ฮายามันพลาดนะถ้ามันไม่พลาดตายนี่ ตรงกลางน่าจะแตกไปแล้วครับ โอ้ไม่ได้เพื่อนถอยดีกว่า Dark Slayer เพื่อความชัวร์ ตอนนี้โมเมนตัมเกมเริ่มกลับมาฝั่งเราแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบใจเย็นครับ เกมนี้ผมพร้อมแทง แทงเต็มสูบให้ยอนยิง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก่อนไฟเลือดต้องพร้อมครับผมใจเย็นครับ คือ warp กลับได้นะเพราะว่ามันจะมีไอเนี่ยไอสเก็ตบอร์ดเนี่ย คือแผ่นเนี้ย มันสามารถใช้สเก็ตพลิกเกมได้นะครับถ้าเลือดน้อยไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ บางทีเราลืมตัวไงแบบเออเลือดน้อยฝั่งตรงข้ามตายพอมันเกิดยังไม่ warp กลับบ้าน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แม่งขี่สเก็ตบอร์ดมา สามสี่ ตัวลาด dark อะไรเงี้ยพลิกเกมได้ก็มีเห็นกันเยอะนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็น meta ที่ที่เราต้องปรับเปลี่ยนการเล่นนะครับว่ามีสเก็ตบอร์ดนะครับ อันนี้สำคัญมากนะ โอ้ เพื่อนกูตายวะ มัวแต่โม้อยู่ โอ้ อืมมันชุบมันชุบ เกิดมาทำไมมึงเกิดมาเพื่ออะไรเคยถามตัวเองบ้างไหม มาดิกูได้ไกอาละไอเทมพลิกเกมผมมาแล้วครับ แต่มันพลิกได้จริงเว้ยบอกเลยว่าห้าตัวเอาผมไม่ลงเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้แหละครับ เลือดเด้งรัวๆ ฝั่งตรงข้ามนี่ต้องถึงกับออกไอเนี่ยอะไรอะตัดเลือดห้าชิ้นยาวผมไม่ลง ไม่โมครับไม่โม
ถอย
โอ้โห มันโดน skill ผลักกลับไปดิเมื่อกี้ ulti ผมว่าวเลยวะโอ้โห ว่าวทุกดอก อืมไม่ต้องลงต้องลำมันแล้วไอ้เหี้ยกูยืนตีสู้ แม่งว่าวทุก skill กูยืนตีเอาก็ได้วะ
ขอให้โชคเข้าข้าง
รอจังหวะเข้าแบบทีเผลอ โอ้ กูซวยละ กูขอบคุณมากเพื่อน โอ้พอแม่งจะว่าวก็ว่าวทุกดอก กูละปวดหัวถอยเลยเพื่อน งั้นก็ต้องรอได้อีกตัวครับ ต้องใจเย็นต้องใจเย็น
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ตอนนี้ผมต้องต้องเรียกสติกลับมาก่อนนะครับเรียกกวนติว่าวสองรอบแล้วเนี่ย
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
และ ulti เนี่ยสำคัญมากนะครับใน teamfight ulti พลาดนี่คือจบเลยชีวิต ชีวิตฟอร์เรน ulti ก็ว่าวไม่จะไปเด้าใครได้วะถูกป่ะ มันเอาใครไม่ได้นะครับ หมายถึงว่า ค่า ในเกม นั่นแหละครับ แล้วผมทำบนยาว ทำบนรอ dark เกิดนะครับยี่สิบวิ
วายเสียจริง
โอ้สวยแล้ววะ มาดิวะ มาดิครับก็มาดิครับ เลือดเต็มหลอดเหมือนเดิม โอ้โห เมื่อกี้กูกั้นหายใจลำเลยอะ ไอ้เหี้ยถ้าจะมาขนาดเนี้ย เอาผมไม่ลงนะครับผม บอกแล้วไกอาโคตรโหดโคตรตึง โอ้แต่คลิปหมดว่ะเฮียรอคลิปเข้ารอคลิปเข้า ตอนนี้ฝั่งมันคือไฮยาเตะตัวแบกนะครับ ถ้ามันไม่มีไฮยาเนี่ยมันก็มีหลายละฝั่งตรงข้าม damage หลักมันน่าจะมาจากไฮยาเตะ
ชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อ๋อเฮียเกม bug อ๋อแล้วทำไมกูเดินไม่เอาอ๋อโอ้มึงมาวางอะไรตรงนี้เนี่ยเพื่อนโอ้ skill อาเซนก้า กูระปวดหัว
เรียก Dark Slayer
มันเดินทะลุไม่ได้เว้ยมันเหมือนเป็นกำแพงอ่ะอืม เห็น เห็นเพลงมาเรา ไม่รอเพลงเลยวะ
อย่าทำให้เสีย
ขี่พายุทะลุฟ้า
ที่รัก
วับ อืมทำอะไรจ๊ะ ไม่ดอกเข้าหัว เรียบร้อย double kill อ่าแล้วอย่างงี้น่าจะจบได้เลยนะครับผม จี จี หูโมเมนตัมเกมเปลี่ยนนะครับผมให้เตะตายคือคือโมเมนตัมเกมเปลี่ยนเลยอ่ะ มันแบกทีมก็จริงครับแต่ว่าถ้ามันตายอ่ะเกมมันก็เปลี่ยนโอ้โหผมได้เหรียญทองนะครับเกมนี้ เชี่ยไม่โหดจริงนี่ไม่ได้เหรียญนะครับ เจ็ดสามแปด แต่ได้เหรียญทองนะเกมเนี้ย สิบสี่จุดห้า นะครับ damage แสนกว่าผมไม่เข้าใจว่ามันนับจากอะไรเหมือนกันนะถ้าเราเราจะเล่นได้เหรียญทองเนี่ย teamfight เออรับ damage ทำ damage ผมบางทีผมก็ทำ damage เยอะรับ damage ก็เยอะ teamfight ก็เยอะแต่มันบางเกมกูก็ไม่ได้เหรียญทองที่ได้เหรียญเงินอะไรเงี้ยครับ ผมไม่รู้ว่าแผ่นนี้มันมันคิดยังไงอ่ะมันเอามากันดาวเฟ้อน่าจะน่าจะอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันมันนับจากอะไรเหมือนกันอืมบางเกมกูก็ได้แบบงงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์และแนวทางจากการเล่นของผมในเกมนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน คอผมเริ่มผมเริ่มแห้งอีกแล้วเนี่ย